ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ຄລິບນີ້ເປັນຄລິບຫຍໍ້ໆ ເຮົາຊິຖ່າຍບຶງທາດຫຼວງ ຫຼືວ່າອ່າງເກັບນ້ຳບຶງທາດຫຼວງໃຫ້ທຸกคนเบิ่ง ซึ่งເຮົາຊິຂີ່ລົດເລາະຖ່າຍອ້ອມໃຫ້ທຸกคนเบิ่งເປັນຄລິບຫຍໍ້ໆ ເພາະວ່າອັນນີ້ເຮັດຄລິບສັ້ນໆເລີຍ ທີ່ເຮົາເຫັນນີ້ແມ່ນເປັນບຶງທາດຫຼວງເນາະ ຫຼືວ່າບໍ່ເອີ້ນວ່າເປັນສ່ວນໜຶ່ງຂອງບຶງທາດຫຼວງ
ເຂົ້າກາງຈ້ອງເຮັດຫຍັງ
ซึ่งมันจะเป็นอ่างเก็บน้ำตัวนี้เขาจะเอิ้นว่าอ่างเก็บน้ำของเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวง เพราะว่ามันนอนอยู่ในโครงการของอ่าเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวง อ่างน้ำตัวนี้ถือว่าใหญ่หลายทุกคนเดียวเราจับเวลาเบิ่งนำกันว่าเราสิใช้เวลาจักนาทีในการขี่รถอ้อมอ่างเก็บน้ำของบึงธาตุหลวงตัวนี้เนาะเพราะว่าน้ำที่มันไหลมานี่มันจะไหลมาแต่ทางเทิงพูนก็คือจากพู้นแหละเนาะแถวจอมมณีแถวหยังมาก็จะน้ำจะมาอ่างอยู่นี่ก็จะเฮ็ดเป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆอยู่นี่เลย เดี๋ยวให้เบิ่งทาง อันนี้แม่นทางที่เพิ่นเฮ็ดอ้อมอ่างน้ำเนาะเราสิเห็นว่าเป็นต้นมะพร้าวนะที่เพิ่นเอามาปลูกใส่อ้อมบริเวณอ่างเก็บน้ำของบึงธาตุหลวงนี่เนาะตอนตอนนี้จักโมงอะตอนนี้ประมาณสี่โมงยังทุกคนเราสิเห็นว่ามีคนมาออกกำลังกายแล้ว ตอนแรกนี่น่าจะมีคนหลายอยู่เนาะแต่ว่าอันนี้เรามาเราย้านแสงเบิดก่อนเราก็เลยมาเอาไว้มุมนี้จะงามทุกคนเราสิเห็นเห็นว่ามีตึกบรรดาตึกคอนโดมิเนียมแล้วก็โรงแรมของเขตเศรษฐกิจบึงธาตุหลวงอยู่ทางเบื้องหน้าที่เราได้ถ่ายอยู่ตอนนี้เลย ที่เราเลาะถ่ายมานี่จะเห็นมีคนอยู่ตลอดทุกทุกเบื้องเลย แถมมาเบื้องเบื้องที่เราถ่ายมาตอนเราเปิดคลิปทำอิฐแม่นเราจะเห็นว่ามีคนเอาเต็นท์เอาคันธมไปกางอยู่น่าจะแม่นเขาเจ้าตึกเบ็ดเนาะเราก็บ่แน่ใจว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังแต่ว่าตามแคมน้ำจั่งซี้ก็มีแต่น่าจะแม่นตึกเบ็ดเท่านั้นแหละเนาะ จะเห็นมีคนมาหลายอยู่ โดยเฉพาะแม่นเขตต้นไม้ที่เราถ่ายผ่านมากี้เนาะจะมีคนมานั่งเล่นนั่งชมวิวนั่งพักผ่อนเพราะว่ามีต้นไม้จั่งซี้ก็แน่นอนก็อากาศดีเนาะ ตอนนี้เราเลาะมาฮอดเบื้องทางอ่าทางหยังวะทางคลองน้ำที่มาจากร้านอาหารโซนที่เป็นร้านอาหารเนาะทุกคน ข้างหน้าเราจะเป็นขัวแล้ว อาจจะเห็นนะใจกลางพุ่นมีเขาเจ้าจะเฮ็ดเป็นโครงร่างการก่อสร้างหยังต่างๆ น่าจะแม่นในอนาคตเขาเจ้าจะมีแผนเฮ็ดการก่อสร้างหรือว่าเฮ็ด ໄວ້ເພື່ອກຽມຮອງຮັບນັກທຸລະກິດທີ່ຈະເຂົ້າມາລົງທຶນເຮັດຫຍັງຈັກຢ່າງນີ້ແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າໃນເຂດນີ້ມີເນື້ອທີ່ຢູ່ที่ สามร้อยหกสิบห้า เฮกตาร์ทั้งหมดของเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวง ซึ่งเพิ่นจะเฮ็ดเป็นเขตหนึ่งเฉพาะที่ว่าเพื่อรองรับให้บรรดานักธุรกิจทางภายในและก็ต่างประเทศได้เข้ามาลงทุนอยู่ภายในเขตนี้เนาะ ไปออกบนเก่าเดี๋ยวจะพาไปเลาะซอดบนเก่าเลยทุกคน ไปไปอีกฮอดแล้วสิบอกโชเฟอร์รถเฮางงว่าเข้าบ่อนไหน เพราะว่าเฮาได้บอกแล้วว่าเฮาสิเลาะอ้อมรอบหนึงอ่าต้องได้เลาะอ้อมรอบหนึงนะทุกคนอาเช่นว่าตอนนี้สี่โมงแล้วนะตอนแรกแล้วก็มีพนักงานก็จะมาเริ่มต่อแป๊บน้ำเพื่อเกียมที่จะรดน้ำต้นไม้เนาะ อันนี้มันต้นหยังต้นตาลวะต้นหยัง
ต้นปาล์ม
ต้นปาล์มเนาะ จะเห็นว่าเบื้องเบื้องทางหน้าพูนเนาะจะเป็นต้นมะพร้าวแล้วอันนี้จะเป็นต้นปาล์มเนาะโอเคนะเฮาสุดแล้วทุกคนโค้งกลับเลยวันนี้เฮาสิโค้งกลับเลยเนาะคลิปนี้สั้นๆทุกคน นี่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 เขาเห็นว่ามีพนักงานก็จะมาเกี่ยมรดน้ำเรียบร้อย เพราะว่าก็จะมีการปลูกหญ้าปลูกต้นไม้นะโค้งไปเลย ออกไปเลยนะจะออกทางออกเลย จะเห็นมีเป็นเดินเขาเจ้าเริ่มถมแล้วทุกคนเดินนี่บ่แน่ใจว่าบริษัทใดที่มารับสัมปทานในเขตนี้เพราะว่าเขาเจ้าสิแบ่งให้เป็นเขตจะเห็นมีดินเปล่าว่างหลายแล้วก็บริษัทใดสนใจอยากมาลงทุนเขาเจ้าก็มามีการเจรจากันแล้วก็เรื่องผลสิทธิผลประโยชน์แล้วก็ตกลงเซ็นสัญญากัน ซึ่งเราสิเห็นว่าในช่วงเดือนสิบเอ็ดที่ผ่านมาเนาะก็มีบริษัทจากเกาหลีบ่เนาะมาเซ็นสัญญาร่วมลงทุนเรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นข่าวดี ทางเส้นนี้ที่เราออกนี้เราถ่ายอยู่ตอนนี้มันออกมาบอนตนาตลาดบึงธาบึงธาตุหลวงเลยเนาะทุกคน โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอปิดส่ำนี้เนาะไปแล้ว บ๊ายบาย